พี่กบพาชมสวนพี่โย
หว่านน้อยๆหว่านหว่านช่วง
อืม
ไม่ต้องหว่านข้างในเลย
มา พี่เพลินนะฮะนี่พี่เพลินนะครับแล้วก็
ครับผม อย่าง อ่าอย่างนู้นก็
อ่า
หว่านอย่างนี้อย่างนี้
นี่เจ้าของสวน
ใช่
อย่างนี้ไปใช่ไหมครับ
เฮียตีมาด้วย
ใช่
เนี่ยอย่างนี้ไปเลยอย่างนี้ไปเลย
อ่า ใช่
อย่างนี้ไปเลย
อ่าหน้าฝนเราก็สาดนี่เลย
อ่า อ่า
ทุเรียนสวยมากทุเรียนสองปีสองเดือน
หว่านกลางเลย
อ่า
รากมันชนกันหมดแล้วนั่นน่ะ
อืม
ทุเรียนอ่ะ
ครับ
เขามีปลูกทองหลาง
ดูที่ความสูงอ่ะเนี่ยลองไว้คอมาจกตรงเนี้ยเนี่ยรากทุเรียนอยู่นี่แล้ว
อืม
มันมันสูงเท่าไหร่รากกันไปเท่านั้นน่ะ
พี่โย อ่า
ครับผม
ทุเรียนกี่ปีนะ
อ่าสองมันมันมีบางต้นนะครับ คือว่าเราไม่ได้ปลูกพร้อมกันเนาะ
อืม ครับครับ
มันก็มีสองเดือนมั่งเอ้ยไม่ใช่สองปีสองปีสองเดือนมั่งก็มีไซส์เข้าสามปีมั่ง
อืม อ๋อ
อืม
มันสวย สวยนะ แล้วใช้ ใช้ต้นแบบเสริมขาเสริมราก
เสริมขาครับเสริมรากฮะเป็นสองขา
อ๋อแล้วเห็นปลูกทองหลางด้วย
ครับผม
ปลูกแล้วเป็นไงมั่งดีไหม ดีขึ้นไหม
ก็ก็ดีขึ้นนะฮะ
เออ
ก็หนึ่งก็ช่วยเรื่อง
ออกมาเป็นรวง
บังลมได้ถ้าเป็นต้นใหญ่นะฮะ
อ๋อ
มันจะเป็นดอก
บังลมได้ถ้าในกรณีที่ว่าต้นเล็กๆเนี้ย
โอ้โฮ
เราใช้รถน้ำต้นดอก
ลากเข้ามาไกลแล้วนะพี่กบ
อ๋อเหรอ
ลากเข้ามาถึงนี่แล้วนะต้นขนาดเนี้ย
ใช่ใช่
โอ้
มาเสริมกับทุเรียนแล้วนะ
อ๋อ มันมาช่วยทุเรียนแล้ว
ถ้ามาเสริมทุเรียนแล้ว
มันมา มามา
มันยืดออก
มาช่วยกัน
ปีนี้ทุเรียนดอกที่แปลง
ครับผมผมเคยตอนที่ผมวางระบบน้ำผมลองขุดดูเข้ามาถึงนี่แล้ว
อันนี้ก็มีดอกได้นะปีนี้
อ๋อ นี่รากต้นนี้นะ
มาหมดแล้วอ่าใช่ต้นแค่เนี้ย
ตอนนี้ก็มีดอกได้
โอ้ถ้างั้นเรา
มาถึงนี่หมดแล้ว
เราไว้ตรงกลางนี้เนาะ
ถ้าเรารู้วิธีการ
ครับผมปลูกสลับฟันปลา
อืม เออ
เพราะว่าทุเรียนผมไม่เยอะไงผมสามารถเอารถเข็น
จะเป็นดอก
เข็นได้ไงเข็นแบบว่าเก็บลูกเก็บ
อื อๆ
ปีไหนนะปีนั้น
รายได้
ครับ
ปีนั้นทุเรียน
อ่าเราเลยไม่ไม่
อืม
สวน
ไม่ฟิกว่าจะต้องปล่อยแถวไว้ให้รถเข้าอะไรเข้า
น่าจะ ความชื้น
ครับผม
อืม
มันน้อย
เนี่ยครับ
เออเออ
โอ้โฮ ตรงนี้เนี่ย
ก็เลย
ดู ดู ดูต้นนะ เขาอายุทุเรียนประมาณสอง
รถน้ำไม่มาก
ปีกว่า ต้นทองหลางก็ สอง ปีเหรอครับ
ไม่ถึงครับทองหลางเนี่ยประมาณปีหน่อยๆ
อ๋อ ปีหน่อย ๆโอ้โฮ
ปีหน่อยๆผมซื้อมาไม่กี่ต้นหรอกแล้วผมมาตอนใช้เอง
โอ
ในสวน
ก็อย่าประมาทนะ
้
ครับผม
โอ้ดูสิ
เป็นดอกแล้วยังมี
สวยมากเลยนะก็คือเป็นผสมผสานมีทองหลาง
ครับ มันก็มีสามสามเพราะว่าผมปลูกไม่พร้อมกันไงมันก็มีสามปีมั่งแล้วก็สองปีฝ่าๆมั่ง
เออ โอ้โฮ
โซนนู้นก็จะเป็น
เดียวกันอยู่เนี่ย
หลินลับแลกับหนามดำ
โอ้ อ๋อ ทางนู้น
ครับผม
โอ้โฮ ดูสิใบสวย
โซนนู้นโซนนู้นมาปลูกทีหลัง
อ๋อ โซนนี้อะนะ
ครับโซนนี้มาปลูกทีหลัง
อืม
นี่ก็จะได้น่าจะเป็นไอโซนปีหน่อยๆมันอยู่ที่บางต้นไม่สมบูรณ์นะครับ
ครับ อ๋อ หนามดำก็มี
ครับหนามดำจะอยู่โซนนู้น
อ๋อ
หนามดำก็ปีหน่อย
อืม เนี่ย ทองหลางเขาปลูกทั่วไปหมดเลยตอนนี้
ๆครับผม
คือเรามีกิ่งพันธุ์เราก็ขยายไปเรื่อย
นะฮะอย่างนี้ก็หลินลับแล
อ๋อ ตัวนี้อะนะ
หลินลับแลนี่ก็ขึ้นปีหน่อยๆเกือบเกือบสองปีแล้วล่ะ
อ๋อ มีหลายสายพันธุ์
ครับ
อืม
นี่ก็โซนนู้นจะเป็นหนามดำครับ
โอ้ หนามดำก็กำลังสวยเลยเนาะดู
ครับโซนโซนนี้โซนนี้หนามดำ
อืม นี่หนามดำ ปลูกเยอะไหมน้ำ
หนามดำหนามดำก็จะมีโซนนี้แล้วก็แซมแซมกลางครับแซมแซมกลางก็พวกหมอนทองนี่ปีหน่อย
น้ำดำอะ อ๋อ โอ้โฮ ต่อไป อืม
ๆหนามดำนี่ปีน่าจะเข้าปีประมาณปีนึง
โอ้โฮ
ครับปีนึงโซนเนี้ยฮะ
อืม
โซนนี้จะปลูกก่อน
เออ เนี่ยหนามดำโออิชิ
ครับ
ทนนะ ดูแลง่ายนะหนามดำ
ครับแต่แต่เขาเลื้อยนะ
เขาเลื้อย
ต้อง ต้องคอยเก็บยอดไว้
อืม
เก็บปลายไว้ครับ
ใช่
อย่างงั้นกิ่งหัก
ใช่
เขาจะเลื้อย
โอ้โฮ เนี่ย ตรงนี้สวนอยู่ที่ไหนนะพี่ พี่โย แปลงนี้
อ่าอยู่ อยู่ อ่า เขาเรียกท่าสะตือครับ ท่าสะตือ
อ๋อ
อำเภอนาดี
นาดี
ครับผม
เนี่ย เนี่ย นี่ก็หนามดำ
ครับผมใช่
อื้อฮือ
หนามดำ
โตมากเลยเนี่ย อันนี้ประมาณสองปีได้นะ
ครับ น่าได้พี่ น่าได้ตอนนี้ได้แล้วเนี่ยครับ
อืมน่าได้สองปี
ไอ้เนี่ย
อืม
เพราะว่าผม ผมไม่ได้ปลูกทีเดียวไง
ครับ
ผมมาทยอยปลูก
อืม
เพราะว่าช่วงนั้นผมทำงานชลบุรี
ครับ
ลงมาก็ลงมากับลูกชายแม่บ้าน ก็มาช่วยกัน
อืม
อาทิตย์นึงก็มาเสริมดินไว้ก่อน สี่ห้ากอง
อ๋อ
อีกอาทิตย์หรือสองอาทิตย์ก็ซื้อต้นพันธุ์มาปลูก สี่ห้าต้น สิบต้นอย่างเงี้ยฮะ อืม
อ๋อ
อันนี้เป็น เป็น เป็นหลินลับแล
ครับ
ครับผม หลินลับแลก็เลื้อยเหมือนกันนะ <chuckles> ครับ
เลื้อยเหมือนกัน โอ้ แล้วก็เป็นที่สวยนะ มีคลองล้อมรอบ มีชลประทานล้อมรอบ
ครับ
ล้อมรอบน้ำดี
ครับผม
น้ำดีมาก
ครับ
เนี่ย แล้วก็
อันนี้หลิน หลินครับ
โอ้ อันนี้หลิน
ครับผม
อืม
หลินก็
เนี่ยก็เห็นว่าพี่เขาลงทองหลางแล้วก็รากมันถึงต้นทุเรียนแล้ว
ครับผม ถึง ถึงแล้วครับ
อืม
ต้นขนาดนี้ถึงหมดแล้ว เสริมหมดแล้ว
โอ้โฮ
ครับผม
อืม
ก็ถ้ามันเดี๋ยว พอมันสูงหน่อยแล้วก็แต่งแล้วเราก็เอาใส่โคนทุเรียน
ตัด ใส่โคนทุเรียน
ครับผม
อืม
ถ้า ถ้าเรามีเครื่องบดยิ่งดีเลย <chuckles> เนาะ
ยิ่งดีเลยโอ้ใช่เป็นปุ๋ยเลย
ครับผม ครับๆ
ปุ๋ยพืชสด
อะฮะ
อืม วันนี้ก็มาก็
เนี่ยครับ
แนวทางการแต่งกิ่งเนาะ วันนี้เฮียตีมา ก็ได้รู้หลักแนวแต่งกิ่งแล้ว
ครับผม
อืม
ครับ แต่ก่อนก็แต่งผิด ๆ ถูกๆ
ครับ
<chuckles> ครับผมแต่ตอนนี้ก็มีความรู้ขึ้น
เออ ครับ
อะฮะ
อืม
เออโซ่ไล่ก็ได้ไล่มันมีอยู่นี่
อา
เดี๋ยวเข้าไปในงานที่สิบสี่ธันวา
อืม
เก้าโมงถึงสี่โมงที่บ้านแม่หญิงสุภาการ
สิบสี่ ธันวาตรงวันอาทิตย์
จะรู้ชัดเลย
ถ้ามีโอกาส
ไปเห็นของจริงเลย
อื
เชิญชวน
ม
คือเห็นครั้งเดียวแล้วจะติดเลย
ครับผม
ครับ
เพราะว่าเราไม่ได้ห่วงไง
อืม
เราบอกวิธีการให้หมดเลย
อืม ครับผม
อืม
คือบางครั้งต้องไปเห็นของจริงก่อน
ครับใช่
ครับ
เพราะปีหน้าเราจะได้ลูกแล้วไง
เออ <chuckles>
อืม ปีหน้าจะเอาลูกแล้ว
ถ้าเรารอ ปีหน้าเราจะเอาลูกทำไงให้มันได้เยอะเนี่ยแหละ
ครับผม อย่าง อย่างสมมุติว่าในกรณีปีหน้าอีกปีหนึ่งเนาะ ต้นกิ่งมันก็จะใหญ่กว่านี้
ใช่
ใช่
อ่า อายุ อายุปีประมาณขนาดนี้เราสามารถไว้ลูกได้เท่าไรเอ่ย?
สามสิบลูก
สามสิบ ลูก ขนาดเนี้ยนะครับ
ถ้า
ใช่
อื
ถ้าไว้ถูก
ม
จุดมันน่ะเนาะ
อ่า
อา
ถ้าเราเตรียมต้นดีแต่งกิ่งดี สามสิบลูกสบายๆเลย
ครับผม อื
อืม
ม
เราไว้เป็นพวงๆนะไม่ไว้เดี่ยว
เดี๋ยวไปดูตัวอย่างของสวนแม่หญิงเนาะปีนี้เนาะ
อ๋อ เป็นทุเรียนพวง
ๆเดี๋ยวไล่ไปดูเดือนละครั้งเดือนละครั้งไปเรื่อยๆอ่ะ
อืม
ได้เทคนิคจนครบปีหน้ามาทำเรา
อืม
ง่ายเลย
ครับผม
อืม
เราไปดูแต่ละช่วงอ่ะตอนนี้กำลังออกดอกเต็มเลย
ครับผม
เราไปดูชุกช่วงการเจริญเติบโตของมันว่าช่วงนี้ทำอะไรช่วงนี้ทำอะไร
อืม
แล้วเราไปเห็นของจริงเลยอ่ะ
ครับผม
อืม
คือชาวสวนนะมันบางทีต้องไปนั่งกินข้าวด้วยกันนั่งคุยกันนะ
ครับผม
มันถึงจะได้ประโยชน์
อ่าฮะ
ไม่ใช่คนโน้นไปทางโน้นตรงนี้ไปงี้ต่างคนต่างดำน้ำอ่ะคิดดู
ครับผม
คือมันไม่ต้องดำน้ำอ่ะไปเห็นของจริงเลยแล้วทำตามอย่างเดียวอ่ะ แล้วเราก็ได้ตามที่เราอยากได้อ่ะ
อืม
คือทำเราต้องมาคิดว่าทำไงให้มันได้เยอะ
ครับผม
คือมันอาจจะไม่ชอบเราอ่ะแต่มันทำได้เยอะ
อ่าฮะ
มันได้เงินเยอะเราจะไปเอาเลือกที่จะได้เงินน้อยทำไม
ครับผม
ถ้ามันสวยแล้วมันได้เงินน้อยเราจะไปเลือกเพื่ออะไร
อืม
ครับผม
อืม
ถ้ามันไม่สวยแล้วมันได้เงินเยอะมันน่าเลือกมากกว่าต้นเราไม่โทรมอ่ะ
อ่าฮะ
อืม
คือวิธีการคือต้นไม่โทรมแล้วได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นทุกปีอ่ะ
ครับผม
ไม่ใช่ปีนี้สิบตันปีหน้าเหลือสองตันเงี้ย
อืม
หรือสามตันห้าตันคือของเราปีนี้สิบปีหน้าสิบสองสิบห้าสิบแปด
ต้องขยับขึ้นเรื่อย
มันต้องขยับขึ้นไปไม่ใช่ทำแล้ว
ใช่ ใช่ถ้าทำสวนถูกวิธีต้องได้มากขึ้นทุกปี
ๆไม่ใช่ drop ลง
ใช่มันต้อง
เออ
<laughs>
แล้วเราไม่ไป ไปเรียนรู้มันก็ ก็เราปลูกทุเรียนอ่ะ
อืม
เราต้องรู้อ่าสภาพดินฟ้าอากาศก็ไม่เหมือนกันทุกปี
ครับ
ครับใช่ใช่
แล้วถ้าเราไม่ไปฟังอ่ะ เราไม่เสียเวลานะแต่เราไปแล้วเราได้
ได้ความรู้
เราไม่ต้องไปเจอปัญหา
ครับผม
เพราะปัญหาคนอื่น
ผ่านมาหมดแล้ว
เขาเขาผ่านมาหมดแล้ว
อืม
เราทำตามเขาใช้ได้เลย
ครับผม
อืม
แล้วมันสนุกไปถึงไปนั่งกินข้าวกินอะไรแล้วไปนั่งคุยกันภาษาสวนอ่ะ
อืม
อืม
คือมันทำให้เราไม่เครียด
ครับผม
ครับ
แล้วพอมาหลังจากนั้นเรามาทำงานมันก็ง่ายแล้ว
อืม ก็วันไหนให้ตีวันที่
อ่า สิบสี่
วันอาทิตย์
อาทิตย์ที่สิบสี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
อืม
เก้าโมงถึงสี่โมงเย็น
อย่างอย่างนี้เราเราต้องเด็ดไหมเฮียหรือไม่ต้องหรือจะปล่อยไว้อย่างนี้เลยหรือหรือ
อืม
อ่าเด็ดได้เลยเด็ดเด็ด
จะช่วยยัง นะครับ
อ่ะ
ได้เลย
อืม
แต่เราไม่ต้องแต่งอะไรเลยนะ
ครับ
เราจะดูไว้กิ่งหลักกิ่งไหนอ่ะกิ่งนี้ไว้
ครับ
อ้วน
อืม
เราก็ไล่เด็ดปลายพวกนี้ให้หมดเลย
อืม
อืม
ขนงขแขนงเลี้ยงไว้ให้หมด
อืมแขนง
ไม่ต้องแต่งทิ้งละ
ครับ
เลี้ยงแขนงไว้
เออแล้วพอมันแลลกลงรังแขนงอ่ะให้เราเด็ด
อืม เด็ดยอด
ให้เราเด็ดยอดมัน
อ่าฮะ
อืม
เนี่ยให้เราเด็ดยอดมันแบบเนี้ย
ครับผม
เนี่ย ถ้ามันมันล็อกลงรังเนี่ยเราเอามีดฟันก็ได้
อืม
ฟันเนี้ย คือให้ขั้วมันติดไว้เราต้องการ
อืม
อาหารให้มันกลับไปที่กิ่งกิ่งเราจะได้อ้วน
ครับผมอืม
อืม
เพราะฝ่ามันจะเก็บอาหารเต็มแขนงนั้นนะโอ้โห เราฉีดยาไม่รู้กี่รอบนะ
ใช่
อืม
บางทีเราไม่ได้ฉีดยาจริงแต่มันดูดจากอากาศ
อืม
เข้าไปสะสมไว้ให้
ครับผม
อยู่ๆเราไปตัดมันทิ้งเลยโอ้โหแล้วกว่าจะมันดึงขึ้นมาเป็นปีอะ
ใช่
อืม
กว่ามันจะย่อยกลับอาหารมาอีก เราไม่ไม่เอาอาหารนั้นให้มันดึงกลับมาให้หมด
อื
พอมันแห้งแล้วเราค่อยตัดทิ้ง
ม
อืม
ครับ
เดี๋ยวมันจะแห้งเอง
อันนี้คือประโยชน์สูงสุดเลย
อืมโอเค
เราไม่ต้องไปกลัวโรค
อืม